หาเก้าอี้เลย งานหลักร้อยทั้งนั้นอะ หาเก้าอี้มานั่งเลย เอาอะไรบ้าง
มาแล้วค่ะทุกคน ลงเมื่อกี้เลยอะแล้วก็รีวิวเลยอะค่ะ เสื้อยืดแขนยาวป้ายซิมบ้า
เดี๋ยวพี่แล้วป้าย ยักเลย
<laughs> สีสดใสเหมือนเดิมเลยจ้า
ต้องมาอย่างนี้แล้วป้าย
อย่างวะ
ป้ายแตก
ป้ายฉันคือป้ายซิมบ้า ใครรับรีวิวมาเหมือนเดิมเลย ส่งฟรีรีวิวลูกเดียว แต่สำหรับใครจะสั่งเลยนะของเพิ่งลงเมื่อตะเกียเลยลูกค้าจ๋า เหมือนเดิมแหละป้ายซิมบ้าป้ายเนี้ยลูกค้าติดกันเยอะอยู่แล้วนะสวยๆเหมือนเดิมงานสะอาดนะคะ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยโอ้ย พี่วานิสาหนู2ตัวเองก็รับแล้ว
พี่มีเสื้อยืดมือหนึ่งด้วยนะ
<laughs> พี่วานิสานี่ไม่รอ คนอื่นเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเราจะรีวิวเสื้อยืดมือหนึ่งแล้วนะพี่ แล้วก็มีแล้วพัดลมเหรอ
<laughs> มีหลายอย่างอะลงหลายอย่างวันนี้เดี๋ยวจะรีวิวให้รัวๆรัวๆ มันแบบว่าเป็นงานตามหา นะคะลูกค้าใครจะสั่งเลยมาแล้วนะพอของมาเรารีวิวให้ลูกค้าได้ดูพร้อมกันเลยนะคะคละไซส์เหมือนเดิมเสื้อยืดแขนยาวงานขายดีงานขายง่ายนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งมันค่อนข้างที่จะสะอาดสีสด เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยนะรุ่นที่เราขายอยู่นะคะ
สวย
ใครอยากสั่งไปขายสั่งได้เลย ต้นทุนต่ำกำไรสูงลูกค้ารุ่นนี้เราขายได้ทั้งปีขายง่ายนะคะ ใครยังไม่เคย สั่งได้เลยแต่ที่ใครที่เคยตัวนี้ไนกี้ใครที่เคยสั่งแล้วแล้วรอของอยู่ของมาแล้วนะคะลูกค้าอุ้ยพี่วานิสาหนูชอบตัวนี้เลยเดี๋ยวพี่วานิสาพี่ก็ชอบเหมือนกันอีก <laughs> แชมเปี้ยนโลโก้ยักษ์ค่ะวางไป โอ้โห ดูพับแขนมาดิเนี่ยดูดิ โลโก้อะแชมเปี้ยนโลโก้ใหญ่ขนาดเนี้ยพี่
เอาของน่าจะโดนจับนะพี่
วานิสานี่นะ <laughs> พี่วานิสานะ F อะไรก็แบบ ลด คุณภาพเหมือนเดิมนะคะลูกค้าของลงรอบใหม่คุณภาพดีเหมือนเดิมพี่ๆคนไหนจะสั่งไปขายรีบสั่งกันเข้ามาได้เลยราคาคือดีมากนะคะ 2,900 บาทนะคะลูกค้า ราคาคือจับต้องได้ ง่ายดายมากนะคะ <laughs> อยากได้รีวิวไม่ทันแล้วค่ะลูกค้าพี่วันนิสาเขารับรีวิวไปตั้งแต่วางตัวที่2เลย ใครที่ไม่ทันรีวิวลูกค้าสั่งกระสอบใหม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเราจะรีวิวแค่คลิปเดียวแล้วเดี๋ยวเราจะต่อเสื้อยืดแขนสั้นเบอร์1อีกแล้วเราจะต่อผ้าล่มให้อีกเป็นของที่ลงใหม่ๆเมื่อกี้ทั้งนั้นเราจะต่อให้นะคะลูกค้า45 กิโลอยู่ราวๆ180 ตัวบวกลบนิดหนึ่งอาจจะมากกว่า180หน่อยนึงหรือน้อยกว่า180หน่อยนึงเป็นไปได้นะคะกระสอบ45 โล เดี๋ยวเขาก็ลงมา เดี๋ยวเขาก็ลงมา
น่ามาคัตโต้ไก่
เสื้อญี่ปุ่นไม่มีค่ะ มีแต่งาน US นะจ๊ะ เนี่ยพี่ดูดิงานสะอาดปะ คือแบบ งานดีอ่ะ อุ้ยตัวนี้ก็สวยลายนางเงือก ใครจะมารับสินค้าหน้าร้านมาได้เลยของลงเรียบร้อยนะคะของอยู่ที่โกดังเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยตัวนี้แขนต่อสวยเลยแขนต่อลูกค้าก็ชอบนะ ราคา 2,900 บาทจ้า งานสวยพี่วานิสาเนี่ยด้วยค่ะ อ่ะลงต่ำหน่อยอ่ะโอเครีวายพี่เจนโทรหาเบนซ์ให้หนูหน่อยมันโทรมา ใครสนใจลูกค้ารีบสั่งของเพิ่งลงพร้อมส่งแล้ว ใครรออาทิตย์ที่แล้วทั้งอาทิตย์เนี่ยไม่มีของขาย วันนี้รีวิวคอตตอนเอวยืดไหมเดี๋ยวดูก่อนนะพี่ปาทู คือหนูว่ามีของมาแค่นิดเดียวอะ หนูไม่รู้จะพอรีวิวไหมนะเพราะว่าหนูมีลูกค้าออเดอร์ทิ้งไว้ด้วย
โทรไลน์หา
งานเด็กเหรอคะงานเด็กจะมีแต่ทหารเด็ก แล้วก็อะไรคะ กันหนาวเด็กนะพี่ เวทพอยต์เด็กอะไรพวกเนี้ย อะไรกัน500อะไรวะ รีวิวแฟชั่นสาวอวบให้หน่อยแฟชั่นสาวอวบเดี๋ยวดูก่อนนะลูกค้า ถ้ารีวิวได้เดี๋ยวรีวิวให้เลยนะคะ
อ้าวก็คงไม่เห็นไม่รู้โทรหาพ่อนี่
บอกพ่อแล้วนี่ ทำไม อ้าวเขาไปไหน แล้วมึงก็เข้าไป เอาเองก็ได้ ไปจอดให้ใจกลางซอยเลยจอดตรงนั้นอ่ะแป๊บนึง ก็เดินเข้าไปแค่นั้นเอง บอกเขาว่าแป๊บเดียวขอเข้าบ้านแป๊บนึง แค่นี้ ยุ่งยาก รีวิวเสื้อกีฬาหน่อยป๊าดเนี่ยเห็นไหมมีแต่คนขอรีวิวเอารัวเดี๋ยวรัวให้เลยอะ อ้าวเสื้อคอปกผู้ชายมีลูกค้าเสื้อโปโล 3,900 ทั้งหมดกี่ตัวมัดหนึ่ง45 โลประมาณ180ตัวบวกลบลูกค้า180โดยประมาณนะคะเป็นกระสอบ45กิโลจะไม่ใช่กระสอบที่แบบฟิกจำนวนตัวมา เป็นกระสอบชั่งน้ำหนักมานะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ ความหนาบางของผ้าไซส์ของผ้านะคะทำให้แต่ละกระสอบจำนวนตัวจะไม่ได้เป๊ะนะคะจะอยู่ราวๆนี้180ลูกค้าจ๋า หนูเคยเถียงกับลูกค้าลูกค้าบอกไหนบอก180ไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงว่า180พอดีหมายถึง180บวกลบนะคะบวกลบนิดนึงเนอะลูกค้าเด้อ ดึงหน่อยดึงหน่อย ว้ายอย่าเลยกูบอกให้ดึงหน่อย <laughs> มันเป็นหน้าแมวมันน่ารักดี น้องแมวเนี่ยน่ารัก งานค่อนข้างสะอาดลูกค้าเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียไม่เยอะแต่คือจริงๆอ่ะต้นทุนมัน10 กว่าบาทอ่ะลูกค้า แบบเอาไปขายถูกๆได้เลยนะ ไม่ต้องแบบไปไอ้นี่เลย ป้ายซิมบ้าค่ะคุณป้าป้ายซิมบ้าหนูเพิ่งลงของเมื่อกี้เลยสดสด สดสดใหม่ๆลงปุ๊บก็รีวิวปั๊บเลยจ้ะ ใครที่รอกันอยู่เห็นรีวิวแล้วรีบสั่งกันเลยนะคะสั่งวันนี้โอนเลยส่งของวันนี้เลยจ้ะ
อันนี้ของ
สั่งเร็วก็ได้ของเร็วนะคะได้ขายเร็วช่วงนี้ กำลังขายดิบขายดีเลยลูกค้าหนูขายดี นอติก้าตัวนี้ เน้นงานสะอาดนะลูกค้ารุ่นเนี้ยแล้วต้นทุนมันแค่10 กว่าบาทแล้วพี่ได้งานสะอาด งานเกรดเนี้ยคือหนูว่ามันคุ้มแล้วนะจ๊ะ เสื้อยืดแขนสั้นมัดย้อมเสื้อยืดมัดย้อมไม่มีเป็นลูกไม่มีนะคะมีเป็นแพ็คตอนนี้
Oh my god,
นี่ กล้องอยู่นี่ พี่เมฆอยู่นี่ <laughs> ค่าส่งประมาณ200 บาทจ้า มีคนรับแล้วค่ะคุณป้าคุณป้าก็สอบใหม่เลย ลูกค้าประจำหนูรับตั้งแต่2ตัวแรกเลยไม่ทันได้เห็นอะไรพี่แกก็รับไปแล้ว ใครจะสั่งรีบสั่งมาเลยพี่หนูแบบรีวิวบ่อยแล้วนะรุ่นนี้หนูขายมานานมากแล้วนะแล้วหนูขายดีด้วยลูกค้าติดเยอะบอกเลย Star Wars อุ้ย Star Wars แขนต่อตรงนี้สวย big logo เขียน Star Wars เลย ราคาคือ 2,900 บาทนะจ๊ะ ปักหมุดไปก่อน หนูปักหมุดไว้แล้วราคาเด้ออดทำไมล่ะป้าจ๋าป้าเอาลูกใหม่ไปสิหนูมีตั้งเยอะหนูลงตั้ง40-50 ลูกนู่น สวยเหมือนกันป้ายเดียวกันบริษัทเดียวกัน มัดย้อมเหรอพี่มัดย้อม50ตัว 2,500 100ตัว 4,500 บาท ตืดเนี่ยเห็นปะงานดีปะงานสะอาดปะ ประมาณ180ตัวโดยประมาณนะจ๊ะโดยประมาณเด้อ เนี่ยพี่คือหนูก็ไม่รู้นะว่าเกรดอื่นน่ะมันเป็นยังไงแต่หนูรู้ว่าเกรดเนี้ยที่หนูขายงานมันสะอาดแค่นั้นเองนะคะ แล้วราคาหนูดีด้วยอ่ะ 2,900 เอง
เยอะได้ครับ
ไม่อยากเสียค่าส่งแหมคุณป้าก็ซื้อหนูทีไรหนูคุณป้าซื้อ2ลูกสิ <laughs> หนูอะขายถูกนะรุ่นเนี้ยหนูขายถูกจริงๆ
คือที่สามลูก
2,900อ่ะแล้วเกรดนี้ด้วยอ่ะ ใครเคยขายอยู่รู้นะ ว่ามันค่อนข้างสะอาดจริงๆคือมัน เหมาะสมกับราคาของมันนะพี่ คือมันถูกแล้วมันก็ค่อนข้างสะอาดนะจ๊ะ ใครไม่เชื่อก็ลองสั่งไปดูพี่ 2,900 มันไม่เสียหายอะไรเลยนะคะลงทุนดู นะคะวัดใจไปเลย 2,900 ราคาส่งเนี้ย under ถ้าคุณพี่ซื้อหนูเยอะหนูลดอีก ถ้าคุณพี่ซื้อหนู5ลูก10ลูก20ลูกหนูมีราคาลดอีกแค่นั้นเองนะคะ แค่นั้นเองราคาส่งหนู ไม่ยากพี่ ราคาคุยกันได้ มาเลยใครจะสั่งสั่งเลยพี่ แล้วเวลาเรารีวิวพี่สังเกตนะให้ดูทุกตัวจริงๆตั้งแต่ตัวแรกจนตัวสุดท้ายนะคะ หยิบให้ดูหมดแหละ พี่ไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยเขาหยิบมาแค่ตัวสวยหรือเปล่าแล้วตัวไม่สวยเขาก็ไม่หยิบมาโชว์ไม่ต้องนะคะพี่ไม่ต้องคิดแบบนั้นกับโกดังสาย2นะคะ หนูหยิบให้ดูเนี่ยเลอะหนูยังหยิบให้ดูเลยเอาเดี๋ยวแล้ว เนี่ยเลอะ เลอะ ถามว่าซักออกไหมพี่ซักออก ตัวเลอะพี่ก็ซักตัวไหนไม่เลอะพี่ก็ไปขายเลย ต้นทุนมันแบบถูกจริงๆนะคะ10 กว่าบาทอ่ะมันหาแบบ หาอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วอ่ะพี่มือหนึ่งอ่ะมือหนึ่งต้นทุนเท่าไหร่แล้วเนี่ยเสื้อยืดแขนยาวแบบเนี้ย พอเราได้ต้นทุนถูก เราก็จะขายได้ถูกพอเราขายถูกเราก็ขายแบบได้ไวนะคะลูกค้าเพราะว่ายุคนี้ใครๆก็ชอบของถูก ถูกจับต้องได้ซื้อง่ายขายคล่องนะคะ <coughs> ตัวนี้บอกเลยว่าเป็น best seller เลยนะของโกดังเราเลยนะ ขายดีจริงๆมาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะคะ แนะนำเลยใครไม่รู้จะขายอะไรก็เอาไปเลย เอาไปขายได้เลย ตามตลาดได้หมดนะคะลูกค้า ใครวะ เขาคงมานอนหลับอะไรตรงนี้ไหม รวมทุกไซส์นะคะ เล็กใหญ่มีหมดเด้อ S M L XL 2X มีหมดนะคะ เป็นกระสอบไม่ผ่านการคัดนะคะลูกค้า เป็นคนที่จะได้แกะแล้วเห็นของข้างในเป็นคนแรก ยกเว้นกระสอบรีวิว <laughs> แต่กระสอบรีวิวเราก็เห็นทุกคนนะคะเห็นพร้อมกันนะตัดสดเด้อ ให้เห็นทุกตัวเด้อ สวยสวยพี่จริงๆต้องลองนะต้องลอง สั่งไปดู ขายง่ายขายคล่อง ขายได้ทั้งปีสินค้าขายดี สินค้าที่แบบว่าไม่ต้องแบบว่าลงทุนสูงนะคะลงทุนน้อย ผลตอบแทนก็ค่อนข้างที่จะ สูงนะคะพอสมควร ทัวร์อะไรทัวร์ น่ะแชมเปี้ยนอีกแล้วกระสอบเนี้ย ติดแชมเปี้ยนนะ ใครเจอตัวสวยๆก็กำไรไปนะพี่นะเนี่ยนี่อะไรหัวกะโหลก แต่จริงๆมันเน้นไปทางแบบ ตัวนี้ไนกี้มันเน้นไปทางไอ้เนี่ยพี่เน้นไปทางแบบ เสื้อ ยืดแขนยาวใส่สบายๆใส่กันแดดใส่ทำงานเนาะ มากกว่านะคะ ได้เลยคุณพี่พรุ่งนี้เจอกันจ้า เดี๋ยวใส่ถุงไว้ให้คุณพี่ ของพี่เขาใส่ถุง ลูกค้าอุ้ยเนี่ยพี่วนิสาหนูจะให้ดูตัวสุดท้ายนะ ถ้าตัวเนี้ย อุ้ย เหมือนตัวเมื่อกี้เลยตัว อุ้ย พี่วนิสาเนี่ยดูดิ
ปล้นได้ไหมตัวนี้ปล้นได้ไหม
พี่ดูดิ พี่ดูแชมเปี้ยนของพี่สองตัวในกระสอบนี้ดิอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปเก็บไว้หน่อยนะ อันนี้คือเขาเรียกตัวทำกำไรนะ พี่วนิสาจ๋าพี่วนิสารู้ดี <laughs> ไอเละเอาไว้เละๆออกเอาไว้แค่ เอานู้นออกสองอันเละๆน่ะออกไปเลย อ่ะ มันปิด
ขอบล่าง
มันปิดแชมเปี้ยนพี่จะให้ลูกค้าแคปแชมเปี้ยนพี่ไป มันใหญ่ดีพี่ชอบ ใหญ่ๆดี <laughs> อ้าวใครจะสั่งแคปหน้าจอส่ง inbox นะคะป้ายนี้เลย 2,900 บาทเสื้อยืดแขนยาวป้ายซิมบ้าต่อไปจะเปิดแขนสั้นบ้างลูกค้าป้ายเดียวกันเป็นเบอร์1ติดตามคลิปต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ